สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ ช่วงนี้นะฮะผมไม่ค่อยได้ทำคลิป พี วี พี เลยนะฮะต้องต้องขออภัยหลายๆคนด้วยนะครับก็ ทั้งโทรศัพท์เสียติดปีใหม่ออกมางานเยอะโอ้ยสารพัดข้ออ้าง <laughs> ข้ออ้างโคตรเยอะเลยนะครับก็เอานะฮะไหนๆก็ไหนๆก็มีคลิป พี วี พี คือจริงๆแล้วอ่ะคลิป พี วี พี ผมอยู่กับโทรศัพท์เก่าแล้วโทรศัพท์เก่าเนี่ยบอร์ดมันพัง นะฮะพอบอร์ดพังผมก็โอ้โหหายหมดเลยนะครับ ก็เลยต้องมานั่งทำคลิปใหม่นะครับ ก็ว่ากันไปนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ช่วงนี้เราอยู่ใน ช่วงของ Master League นะมีทั้ง Master League Classic แล้วก็ Master League แบบ จัดเต็มนะฮะ Master League จัดเต็มก็ดันโปเกมอนถึงถึงนู่นเลย เลเวลห้าสิบไปสู้กันได้เลยแต่ว่าของผมจะเล่นอยู่ที่ Master League Classic นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีดัตไปดันโปเกมอนสุดขนาดนั้น นะฮะ ก็ Master League Classic ก็ดันถึงเลเวลสี่สิบก็เอาไปสู้ได้ละนะครับ มาดูตัวแรกของทีมผมดีกว่านะฮะ ปกติเนี่ยผมจะใช้ทีมหลักของผมเนี่ยจะเป็น Dialga นะฮะ Lugia แล้วก็โฮโอนะฮะแต่ว่าอันนี้ผมลองเปลี่ยนทีมนะฮะเป็น Dialga นะครับ โปเกมอนตัวนี้ที่ดันมาได้ขนาดนี้ก็เพราะว่าเป็นโปเกมอน lucky นะ lucky จะใช้ dust ในการดันน้อย นะครับ ถ้าผมเลือกเป็น Dragon Breath นะครับ แล้วก็ถ้าชาร์จเลือกเป็น Iron Head แล้วก็ Draco Meteor นะครับ อ่าโปเกมอนเป็นโปเกมอนเหล็กมังกรนะฮะ ตัวนี้ใช้ดีใช้ดีนะฮะถ้า Draco Meteor แรงนะฮะ โปเกมอนตัวถัดมาครับผมเป็นอ่า เป็น Kyogre ครับ Kyogre เป็นโปเกมอนน้ำนะฮะเทพแห่งน้ำนะฮะตัวนี้ อ่าว่าไปก็ ผมมีท่าเดียวนะผมมีท่า ชาร์จท่าเดียวนะครับเพราะว่าผมไม่มีดัตไปเปิดท่านะครับยากจนข้นแค้นมากเลย นะครับตัวนี้เมื่อกี้ Dialga ผมใช้ตัวเก้าสิบสามนะแล้วก็ Kyogre ผมใช้ตัวเก้าสิบแปดนะครับท่าแรกเลือกเป็น Waterfall นะฮะท่าแรงเลย นะฮะแล้วท่าที่สองเป็นท่า Surf ส่วนถ้าใครอยากจะเปิดอีกสักท่าหนึ่งนะครับก็ ถ้ามี ดัตเหลือเฟือนะฮะก็เปิดเป็นท่า Thunder ได้นะครับสำหรับ Kyogre นะฮะ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมมีการใช้งานบ่อยๆเลยในลีกนี้ก็คือ Lugia นะครับผมชอบ Lugia มากเลย นะครับในลีกนี้นะเป็นโปเกมอนพลังจิตบินครับตัวนี้ก็แพ้มืดแน่นอนนะฮะแพ้ผีระวังด้วยนะฮะผีมาเยอะครับลีกนี้ ถ้าเลือกเป็น Dragon Tail นะฮะก็ไปตีมังกรได้ทนมังกรด้วยนะครับ ทนท่ามังกรได้ระดับหนึ่งนะฮะ ทนท่าหินไหมไม่ทนนะฮะแต่ว่าแม่งโดนไปสองสามทีไม่ตาย <laughs> อึดเหลือเกินนะครับ ถ้าเลือกเป็น Dragon Tail นะฮะ Sky Attack แล้วก็ Aero Blast นะครับ Aero Blast เป็นท่าพิเศษนะ มาจากกิจกรรมคราวที่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ เสียใจด้วยนะฮะ ต้องใช้การ์ดเปลี่ยนท่าพิเศษในการเปลี่ยนนะครับ ส่วนใครสงสัยเรื่องท่าว่า เฮ้ยทำไมผมมีสองท่าก็ถ้าคุณมีท่าเดียวก็นั่นนะฮะ ปุ่มอยู่ข้างล่างกดซะนะครับ นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันดีกว่าครับผม <coughs> มา มาดูกันครับผม นี่ฮะ Master League Classic ครับ มาเจอกันครับ ไม่รู้เจอกับใครครับ คุณ โอ้โห อ่านชื่อไม่ออก <laughs> เอ้าว่าไปครับ นี่ฮะ เจอกับเมลเมตันครับผม นะฮะ โปเกมอนเหล็กเจอโปเกมอนเหล็กครับ เหล็กมังกรและเหล็กธรรมดาครับ ของเราจะเสียเปรียบนิดนึงนะฮะ ตรงที่ของเขามีท่า Super Power ซึ่งเป็นท่าต่อสู้ เราแพ้ท่านี้อยู่นะฮะ แต่ผมจะตีไปครับ แล้วเขาปล่อยมาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็น Super Power หรือ Rock Slide หลอกเรานะฮะ โอ้ Super Power ครับผม อือหือเนี่ยครับหายว่าไปเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แล้วเขาเปลี่ยนตัวครับ เอา Kyogre มาผมปล่อยดาโก้มีเตอร์ไป นี่ฮะ ดาโก้มีตีออนะฮะ ท่าแรงของมังกรเลย นี่แหละฮะ เรียบร้อยนะฮะ เขาใช้เกราะเป็นหนึ่งเกราะแล้วผมเปลี่ยนตัวลงเป็น Lugia นี่ฮะ ปล่อยไปลูกแล้วผมจะเก็บ Energy ไปนะฮะ เพราะเขาปล่อยมาน่าจะเป็นธาตุ Thunder หรือเปล่า Thunder ครับผม อือหือ หายว่าอีกหนึ่งตัวครับ จะรอดไหมเนี่ยกู <laughs> นะฮะ นี่ฮะ แล้วผมจะปล่อยท่า Aero Blast ไปนะฮะ รอบนี้ถ้าเขาไม่กันก็ตายนะฮะ แล้วก็ถ้าเขากันเราก็จะดูดเกราะเขาได้หนึ่งเกราะนะฮะ เราจะมีสองเกราะซึ่ง มาลุ้นกันดูฮะว่าเราจะรอดกันหรือเปล่านะฮะ เราเหลือแค่นี้แหละฮะ มีอยู่เท่าที่เห็นแล้วครับ มาแล้วฮะ เมลเมตันปล่อยมาเป็น Rock Slide ด้วยหรือเปล่านั่นแหละฮะ ปล่อยมาแล้วครับ Rock Slide เราต้องปล่อย Lugia ตายไปนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา โปเกมอนอย่าง Kyogre เนี่ยนะฮะ มาเนี่ยฮะ นี่ฮะ เอาน้ำสาดมัน สาดมัน สาดมันนี่ วันนี้นี่ฮะ เรียบร้อยครับ ไม่เขาปล่อยมาน่าจะเป็นท่าท่าอ่า Rock Slide ฮะ นี่ฮะ กันไว้ก่อนฮะ เราเหลือตัวเดียวที่อึดแล้วนะฮะ นี่ฮะ สาดน้ำไป สาดน้ำไป Waterfall ครับ แล้วเขาปล่อยมาอีกเป็น Rock Slide ทีนี้จะไม่กันแล้วนะฮะ นี่ฮะ ปล่อยเร็วจริงๆครับ เจ้าเมลเมตันนี่นะฮะ ตีไปฮะ สาดน้ำวันสงกรานต์เข้าไป สงกรานต์ยังไม่ถึงเราก็สาดมันเข้าไป นี่ฮะ แล้วเราก็ปล่อยท่าเป็นท่า Surf ฮะ นี่ แฟบนี่เรียบร้อยฮะกำจัดไปได้สองตัวเราเหลือสองตัวเกราะหนึ่งอันโอ้แล้วตัวเขาเป็นเมตากอสครับโอ้มีสิทธิ์ลุ้นที่จะชนะแล้วฮะ ดูว่าเขาจะกันหรือเปล่ากับท่า Surf ไม่กันหายวาบสิครับ ตีไปอีกครับตีไปอีกครับแล้วเขาปล่อยอะไรมาไม่รู้ผมก็จะต้องเปลี่ยนตัวแน่นอนนะฮะ กันไว้ก่อนละครับถ้าปล่อยมาแบบนี้ Meteor Mash แน่นอนฮะ นั่นแหละฮะ Meteor Mash ครับ ตีไปตีไปตีไป ตีไปแล้วปล่อย Surf ไปลูกอ้าวหนีไปก่อน อ้าวหนีไปแล้วฮะจอมืดเลยนะฮะ โอเคนะครับชนะไปหนึ่งครับ นะฮะก็ <coughs> อ่าลีกนี้นี่ผมมีตัวตีน้อยนะผมจะไม่ค่อยได้ทำลีก Master นะครับเพราะผมไม่ค่อยดันตัวไปสุดขนาดนั้นนะครับ เคนตะครับโอ้โหไม่ใช่เคนตะที่ผมรู้จักแน่นอนฮะตัวดำปีมาเลยครับนี่ฮะเจอกับ เกียราดอสเกียราดอสในลีกนี้ใช้งานได้ดีทีเดียวนะฮะเนี่ยแล้วเขาปล่อยมาเป็น เกียราดอสท่ามังกรนะฮะ ของเขาก็จะมีท่า Surf แล้วก็ท่า Crunch นะฮะในในท่าชาร์จนะฮะ อันนี้ผมจะไม่กันแล้วกันนะฮะน่าจะเป็น Crunch หรือเปล่า อ่า Crunch ครับผมโอ้โหหายไปเยอะเหมือนกันฮะตีไปครับตีไปตีไปตีไปแล้วเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนเป็นอะไรครับโอ้โหเปลี่ยนเป็นเมตากอสมาอีกนะฮะแล้วผมก็ปล่อยเป็นท่ามังกรฮะดาโก้มีติออคิดว่าจะกันไหวไหม อือหือไงละหายวาบเลยพ่อหนุ่มแล้วผมก็เปลี่ยนตัวเอา Kyogre มาฮะ นี่ฮะ Kyogre สาดน้ำเข้าไปวันนี้เป็นวันสงกรานต์เนี่ยฮะแล้วเขาปล่อยมาน่าจะเป็น Meteor Mash ครับ ใช่ไหม โอ้ย Earthquake ครับไม่น่ากันเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะเรากำจัดเขาไปได้หนึ่งตัวเกราะเขามีสองเกราะเราเหลือตัวสามตัว นะฮะแต่โอ้ยครับดากอนไนท์ครับมาแล้วฮะไคริวเหรอเจอท่าน้ำสาดเข้าไปครับ เนี่ยฮะทำอะไรเขาไม่ได้หรอกฮะแต่อยาก สาดเข้าไปเพราะเราเปลี่ยนตัวไม่ทันนะฮะ นี่ฮะอุ้ยทำอะไรไม่ได้ก็เยอะเหมือนกันนะปล่อยสองทีติดมันก็เท่ากับท่าชาร์จแรงๆเลยนะเนี่ย นี่ฮะ แป๊บแป๊บ เป็นไงฮะค้างผมเดี๋ยวนี้พีพีเบื่อมากค้าง นะฮะแต่เราจะเอาไม่ไม่เอามาเป็นปัจจัยในการบอกว่าเราแพ้เพราะมันค้างนะฮะ เราจะไม่ทำอย่างนั้นฮะ ข้ออ้างเราจะไม่เยอะในการ พี วี พี ฮะ นี่ฮะตีไปฮะ Waterfall ท่าแรกมันแรงนะฮะแล้วก็ตายไปแล้วผมคงต้องเปลี่ยนเอา นะฮะตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ เปลี่ยนเอา Lugia มาดีกว่าฮะ Lugia มีท่านี่ฮะ ที่สามารถกำจัดโอ้แล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นไอ เกียราดอสครับแล้วผมก็ปล่อย Sky Attack ไปยังไงเราก็ชนะแหละครับเพราะว่าของเขาแพ้ ท่าของทั้งสองตัวของเราหมดเลยนะฮะท่าแรกเราชนะได้เลยนะฮะ นะฮะแล้วนี่ผมเปลี่ยนเป็น อุ้ย Dialga มารับท่าแทนครับ นี่ฮะ เปลี่ยนตัวมารับตีนฮะ คลันครับผม นี่ฮะ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ Lugia เจอคลันเข้าไปนี่แย่ นี้เราจะตบไปนะฮะ ตบไปเรื่อยๆฮะ ตบไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าเขาปล่อยท่ามาเราจะกันนะฮะ แต่ว่าคงไม่ทันฮะ นี่ฮะ แล้วก็เขาเปลี่ยนมาเราก็จะตบท่าแรกไปเรื่อยๆ เขาปล่อยท่ามาเราก็กันครับ นะฮะ ท่าแรกชนะก็สบายแล้วฮะเนี่ย นี่ฮะ เขามีโล่ นี่ฮะ เรียบร้อยฮะ Lugia นี่แข็งแกร่งจริงฮะ เดี๋ยวงานโกทัวร์เนี่ยใครไม่มีนี่แย่นะ Lugia โฮโอก็ต้องมีนะฮะ ก็ถ้าไม่มีก็แลกกับเพื่อนเอาฮะ ไอ วี อย่าไปสนฮะ ถ้าเรามีตัวเดียวก็เอาตัวเดียวนั่นแหละสู้ครับ นะฮะ อย่าไปสน ไอ วี มันมาก พี วี พี ไม่ได้แพ้ชนะกันที่ ไอ วี นะฮะ มันแพ้ชนะที่ทีมและแผนนะฮะ มาแล้วฮะ ไลพีเลียครับ โปเกมอนหินดินครับ ตัวนี้เราแพ้ทางแน่นอนครับ แต่ว่าเราจะตีไปครับ ตีไป ตีไปของเขาน่าจะมีท่า Surf มีเอิร์ธคง Earthquake นี่ฮะ ไปแล้วฮะ Iron Head ครับ ดีฮะ เยี่ยมฮะ สุดยอดครับ ป๊าบ โอ้โห มาแล้วหนึ่งเกราะครับ แล้วเปลี่ยนตัวครับผมเอา นี่ฮะ โปเกมอนน้ำมาครับ สาดน้ำใส่ไม่หนีเหรอ ไม่หนีครับ เขาปล่อยท่าอะไรมาเนี่ย มาลุ้นกันฮะ โอ้ super power โอ้ย เรียบร้อย กำจัดไปหนึ่ง เกราะหายไปหนึ่ง ของเราเกราะยังอยู่ครบ ตัวยังอยู่ครบ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาเป็น Kyogre ครับ ก็สาดน้ำใส่กันเล่นไปฮะ Kyogre เนี่ย นะฮะ นี่ฮะ เรียบร้อย ตีไปครับ ตีไป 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 แล้วสาดน้ำได้อีกสักรอบไหม นี่ฮะ ได้อีกรอบหนึ่งฮะ อย่างน้อยก็ดูด ซี พี ไปฮะ ของเขาก็เก็บ Energy ไป เอามา กะจะเอามาใช้กับตัวของเราตัวถัดไปนะฮะ เขาจะไม่น่าจะปล่อยท่าชาร์จนะฮะ ดูท่าแล้ว อ๋อ ปล่อยเว้ย เนี่ย ไอ้อย่างเงี้ยจริงๆ อืม แต่ของเขาก็เหลือน้อยแล้ว เขาไม่มีทางเลือกจริงๆฮะ แล้วผมจะไม่กันนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา Lugia ลงมาฮะ นี่ Lugia มาตบไปเรื่อยๆ เก็บ Energy ไปเรื่อยๆฮะ ของเขาน่าจะมีท่า Thunder หรือเปล่านะฮะ ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูฮะ กางเกราะไว้ก่อน อุ้ยเป็น Surf เสียดายครับ ตบไปครับ ตบไป ตบเอาจน Kyogre ตายครับ นี่ฮะ แล้วก็เตรียมตัวครับ ปล่อยท่านะฮะ โอ้ย มิวทู <laughs> <coughs> มิวทูนี่แพ้ทาง Lugia อย่างแรงเลยนะฮะ แต่ว่ามิวทูเขามีท่า Shadow Ball นะฮะ ไว้ใจไม่ได้ฮะ อย่าไว้ใจลูไอมิวทูฮะ Lugia โดน Shadow Ball ไปก็เดี้ยงนะฮะ นี่ฮะ ตีไปครับป๊าบ นี่หายไปวาบเลยไหม แล้วเปลี่ยนตัวนี่ฮะ Dialga มาครับ พ่นลมหายใจอันหอมหวนใส่เข้าครับ Dragon Breath <laughs> โอ้ Flamethrower นะฮะ ตีไปครับ ตีไป ตีมังกรใส่มิวทูจนตายแล้วฮะ อันนี้ตีไป เอายังจะปล่อยท่าอีกเหรอพวกนะฮะ Dialga น่าจะพอทนท่า Flamethrower ไหวนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นตายนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็พ่นไป นี่ฮะ ตายไปเลยนะฮะ เรียบร้อยครับ เอ่อตอนนี้ผมก็ขึ้น rank Ace เมื่อวานนะฮะ ด้วยทีมพวกนี้แหละนะฮะ สลับสลับไปเล่นกันนะฮะ เปลี่ยนเอา Kyogre ออกใส่โฮโออะไรเงี้ยนะฮะ สลับกันไปสลับกันมาอยู่แถวนี้เพราะทีมผมมีน้อย ทีม Master League ผมมีน้อยมาก มาแล้วฮะ นี่ฮะ Dialga ครับ ฉันเลือกนายครับ เจอกับ Dragonite ครับพ่นมังกรใส่เลยครับ ลมหายใจมังกร นี่ฮะพ่นไป อุ้ยไม่หนีด้วยว่า มั่นใจสุดอ่ะ มั่นใจสุดอ่ะ แล้วปล่อยมาเป็นท่าอะไร Dragon Claw หรือ Hurricane น่าจะ Dragon Claw แหละ นี่ฮะ แล้วก็เราก็พ่นใส่ครับพ่นใส่ไปเรื่อยๆครับพ่นใส่ไปครับพ่นใส่ไปเราจะไม่ปล่อยท่าใหญ่ใส่นะฮะ อ้าว นะฮะ เมื่อกี้เผลอไปกดใส่ครับ นี่ฮะ ตายไปก่อนฮะ Dragonite ฮะ ไคริวฮะ แล้วมาดูตัวที่สองเขาตัวอะไรฮะ ช้าเหลือเกินฮะ มีหน่วงมีอืด นี่ฮะ โอ้ยมิวทูอีกแล้วครับ ขอปล่อย Iron Head ไปอีกหนึ่งทีได้ไหม แต่เขายืนนิ่งเลย โอ้ ของเขาน่าจะค้างฮะ แต่เราก็จะไม่ปราณีนะฮะ นี่ฮะ ของเขาค้างครับผม โอ้ แล้วเราไม่ปราณีแล้วฮะ เราก็พ่นลมหายใจมังกรใส่เข้าไปนะฮะ ตัวที่สามของเขาเป็นอะไรเอ่ย โอ้ยครับ ไทรานิต้าครับ นะฮะ เราก็จะไม่ปราณีนะฮะ เราก็ปล่อยท่าใหญ่เลยนะฮะ ดาโก้เมติออครับ นะฮะ นี่ โอ้ยยังกันมาอีกครับ อื้อหือ ยังจะสู้เหรอฮะ ยังจะสู้เหรอฮะ นี่ฮะ ก๊อตนี่เจอ ไอ้ Kyogre พ่นน้ำใส่ก็เรียบร้อย อ่ะหนีไปแล้วนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ของเขาค้างครับ แต่เราก็ไม่ปราณีแล้วให้เราตีจนสุดแล้วฮะ เราเป็นสุภาพบุรุษนะฮะ <laughs> สุภาพบุรุษครับต้องตบมือฮะ <laughs> นะฮะ เอ๊ะ อีเอฟเฟกต์นี่มันมีอะไรบ้างฮะ <laughs> กดดูดิ <laughs> นะฮะ เอาว่าไปครับ คนต่อไปครับมาเลย นะฮะ Flavor Shop โอ้โห นะฮะ ท่าเท่จริงๆนะฮะ มาตัวแรก โอ้ยครับ โทเกคิส ตัวที่ผมไม่อยากเจอที่สุดแล้วนะฮะ ตีไปฮะ ตีไปฮะ Dialga เนี่ยสู้โทเกคิสไม่ไหวนะฮะ เอาแล้วเขาเปลี่ยนตัวไป เปลี่ยนตัวเอาเกียราดอสมาแล้วผมก็ตีใส่ด้วยดาโก้เมทีออครับ นี่ฮะ เอ็กซ์เลนใส่เลยหนึ่งเกราะมาแล้วฮะ แล้วผมเปลี่ยนเอา Kyogre มาพ่นน้ำใส่เพื่อ <laughs> เปลี่ยนตัวผิดคิดจนตัวตายครับ คืออยากจะกด Lugia นะฮะ แต่ก็กลัวท่าครันฮะ นี่ไงฮะ แล้วก็เลยกด Kyogre มานะฮะ อย่างน้อยก็มาดูดตอดพลังเข้าไปฮะ เรื่อยๆฮะ นะฮะ คือกดผิดนั่นแหละนะฮะ โอ้โห แต่จริงๆแทบไม่มีทางสู้เลยนะทีมนี้ น่ากลัวมาก นี่ฮะ ตีไปฮะ ปาบ ปาบ เอ้ย ตายไหม นี่ฮะ เขาปล่อยมาก็ นี่ฮะ คือเราตีอีกทีนึงเขาตายแล้วนะฮะ ก็ต้องใช้เกราะแล้วฮะ นี่ฮะ ครั้นฮะ โอ้โห โดนไปในเดี้ยงเลยนะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ มาตัวต่อไปอะไร มา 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 โอ้ย มาแล้วฮะ กีราติน่าครับผม โอ้โห นะฮะ กีราติน่า แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย Dialga Dialga เราก็ดิ้งเดี้ยงอยู่ นะฮะ Dialga ละครับตัวเดียว เพราะว่าเอา Lugia ไปชนไม่ไหว โอ้โห ท่าเขาแรงจริงๆนะ มา Dialga ลงไปเลยลูก นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่เปลี่ยนผมก็พ่นใส่เรื่อยๆแล้วนะ นะฮะ ผมต้องรักษา Dialga ไว้ละครับ เพราะว่าเป็นตัวเดียวที่น่าจะพอสู้กับกีราติน่าไหวแล้ว เอา Lugia ไปปะทะกับ เอ่อ อะไรนะ โทเกคิสครับ นี่ฮะ โทเกคิสมาแล้วฮะ นี่เราต้องสู้โทเกคิสครับ ตัวนี้มันพอทนไหวนะครับ เพราะว่าถ้าโทเกคิสเนี่ยมีท่า Ancient Power กับ เอ่อ อะไรนะ Flamethrower ป่ะฮะ โอ้ นี่ฮะ Ancient Power ครับ คือถ้าหินก็จริงแต่ว่าเราพอทนไหวนะฮะ นี่ฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยเป็นท่า เอ่อ Aero Blast ไปนะฮะ นี่ฮะ แล้วมาดูเขาจะกันหรือเปล่า น่าจะกันนะฮะ ถ้ากันนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย นี่ฮะ โอ้โห แล้วเราไม่เหลืออะไรแล้ว ชีวิตนี้ไม่รอดแน่ตรู ไปแล้ว Sky Attack ครับ ไม่รอ Aeroblast แล้วครับ ไหวไหมลูกพ่อ ไหวไหม โอ้ไม่รอดแน่นอนครับเนี่ยเขาเก็บ Energy แล้วเตรียมปล่อย Flamethrower ใส่ Dialga แน่นอนครับ แอ <laughs> นะไม่รอดไม่รอด เออ <laughs> นะครับเอาประมาณนี้ครับแพ้ไปครับ ก็ นะฮะก็สนุกสนุกอย่าไปซีเรียสนะฮะอย่าไปซีเรียสอย่าไปซีเรียสนะฮะชนะสี่แล้วก็ถ้าใครถึง rank ยี่สิบนะครับจะมีโอกาสได้จับโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนในตำนานด้วยนะฮะ แต่รอบนี้ผมอาจจะได้อะไรก็ไม่รู้โอ้โหได้นี่ฮะสกาตี้ฮะสกากี้ตัวนี้ก็ดีนะฮะเอาไป พี พี ในลีก หนึ่งพันห้าร้อย ได้นะครับโอเคนะฮะประมาณนี้นะฮะเครื่องมืออาจจะยังไม่เข้าเข้ารอยผมนะ นะครับก็ เอ่อ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกด subscription กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเวลาผมมีคลิปใหม่ๆจะได้รู้ทันกันนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมีตอน มีแบบ กิจกรรมใหม่ๆนะฮะที่จะเกิดขึ้นใน ช่องของเรานะฮะคอยติดตามดูแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ